เอ้ยปะ ไปชมกล้วยหวีใหญ่ ๆ กัน ไปกันเถอะ
อ๋อถ่ายวิดีโอ
ใช่ค่ะ ไปชมร่มสวยๆก่อน
อะไร เอาแล้วเหรอ ยังไม่เอา
เอาแล้วไง นี่ก็พามาชมร่มสวยๆกันก่อน แต่ว่ามันเป็นวิวกลางคืนน่ะ
อันนี้คือเป็นร่มของกลุ่มแม่บ้านนะคะ เอามาโชว์
จากตำบลอะไรคะ
ตำบลกล้วยกว้างค่ะอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ
สวยงามมากเลยค่ะ
วัดบ้านพ่อหนองแคนสวยงามค่ะ สั่งได้นะคะ เป็นของชุมชนค่ะ ได้รับงบสนับสนุนจากอบตกล้วยกว้าง
ค่ะ
ที่บึงไทยทั่วเชิญค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นองค์กฐินค่ะ จากวันที่ 31 ถึงวันที่ 2 นะคะ ทอดวันที่ 2เจ้าภาพมาจากจังหวัดนนทบุรี
เอ้ยพาไป
มาชมกล้วย
กล้วย เครือใหญ่ ๆ ยาวๆนะคะนี่ค่ะ
อันนี้นะคะ
อันนี้ใหญ่สุดเลย
กล้วยบ้านๆนะคะ ทั้งใหญ่และยาว
อะไรใหญ่ยาว
อะไรคะ
อะไรอะไร
ต้องระบุให้ชัดเจนใช่ไหม
นี่ทั้งใหญ่และยาว เราก็หิวนะคะ แต่ต้องอดทนไว้ก่อนวันที่2นะคะ
ทางนู้นมีไหมคะ
ใหญ่และยาว
มีแบบทุกเสานะคะเนี่ย
มีทุกเสาเลยอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า
สวยงามมากเลยค่ะ
มาจากชุมชนนะคะ เพราะว่าเราเป็นตำบลกล้วยกว้างค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กราบลงครั้งที่หนึ่ง
ไปชมสารพันยะค่ะ
รับชมรับฟังสารพันยะค่ะโอ้ไปเลยค่ะ พอดีเลยนะคะนี่
กราบลงครั้งที่สองกราบล
องค์กฐินของเรา
ครั้งที่สองเอาใจปองต่อพระธรรมกราบลงครั้งที่สามกราบลงครั้งที่สามเอาใจงามต่อพระสงฆ์ มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ บูชาคุ พระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรมผู้แนะนำสั่งสอนมา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย ทุกข์โศกทางภายในรักษาได้ด้วยศีลทาน รักษาไว้กายน้อมนำธรรมประจำเป็นนิจไป ศีลทานเป็นบันไดปลูกฝังไว้ให้ลูกหลาน วัฒนธรรมจะยืนนานเพราะลูกหลานเข้าใจดี วัดจะดีมีหลักฐานด้วยหมู่บ้านเอาใจช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดช่วยกันตามและแก้ไข ทำดีทุกท่านไปในชาติหน้าจะสบาย พวกดิฉันได้บอกไปผิดก็นายขออภัย พวกดิฉันขอลาทีโอกาสดีค่อยพบกัน กาเอ๋ยกาว่าวอนร้องเสียงวอนน่าจับใจ กาว่าวร้องเสียงหวานร้องไปนานน่าเย็นใจ ร้องไปน่าหวาดเสียวคิดคราวเดียวจนลืมตน กาว่าวร้องเสียงค นนากังวลในเสียงกา พวกเราที่เกิดมาฟังเสียงการ้องแม่เอ๋ย ใครไม่มีคู่ชายชมนั้นแลเอ่ย จึงคิดหลาย เช้าค่ำแลดูได้คิดไปหลายสร้างเวตน โอ้โอเกิดมาเป็นคนมีความจนอยู่ในใจ คิดถึงแต่พระไตรแสนอยู่ไกลทางกันดาร ได้ผ่านกลางดงมาในภูผากาวาวร ฟังไปเสียงเลไลอยู่ในไพรดังวังเวง พวกฉันน้อยได้เกรงเพราะจิตเกรงต้องการบุญ พวกฉันถึงภูผาถึงศิลานาพึงใจ ขอส่วนบุญนี้ที่จงเกิดมีแก่พวกฉัน ด้วยเดชแห่งพระพุทธให้สะดุดแห่งตัณหา ด้วยเดชแห่งพระธรรมให้ขยันหมู่มนทิน ด้วยเดชแห่งพระสงฆ์ให้ขับลงพระวจี ความสุขทุกสิ่งนั้นจงมีแก่พวกฉันเถิด เดินจวนมาจากเคหาบ้านของฉัน พร้อมกันใจศรัทธาพวงมาลาอานิสงส์ วันนี้เดือนก็ง่ายจึงได้ย้ายจากกันมา วันนี้พวกดิฉันได้ดอกไและธูปเทียน บางคนได้ดอกมะลิจันทน์หอมกลางวันและกลางคืน บางคนได้ดอกลั่นทมหอมตามลมน่าชื่นใจ บางคนได้ดอกเกตหอมวิเศษน่าจับใจ คือท่านผู้นาสารพัน ชื่อสมเพียร อาจารย์ท่านผู้สอนนำพระกรชื่อสมดอน ผู้มีรูปเพียงชั้นเอกจิตวิเวกสหกาย ทำนองที่สารพันที่ร้องนั้นก็เพราะดี เรียนแล้วได้กี่ปี เสียงก็ดีน่าภูมิใจ คนที่สองรองกันนั้น นำพระกรชื่อสมทวน คนที่สามนั้นชื่ออะไร น้ำใจงามก็เพราะดี คนที่สี่นั้นชื่ออะไร รูปก็งามดูสง่า คนที่ห้านั้นชื่ออะไร น้ำใจกล้าน่าพึงใจ สงสัยคนที่หกไม่มีตกสารพัน พรุ่งนี้เขานำกันสารพันพวกฉันมา คนที่เจ็ดและแปดเก้ารวมกันเข้าชื่ออย่างไร ฉะนั้นทุกคนนี้จำให้ดีทุกคนเถิด